นี่เป็นแมวอนุรักษ์นะแม่มีบุญนะเนี่ยได้เจอลูกเนี่ยหรือแม่มีกรรมวะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเป็นแมวที่เขาอนุรักษ์ห้าสายพันธุ์ของประเทศไทยไงลูกเป็นแมวโกนจาสีจะดำอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าจริงๆก็คงก็สวยนะแต่นี่เป็นแมวนักรบไง อยู่ในยุคนี้ต้องรบอย่างเดียวลูกหูจะขาดหางจะโหวอะไรเราต้องนี่ อยู่ยงคงกระพัน นะลูกนะโกนจารุ่นนี้หายากนะ
อืม
รุ่นรุ่นนี้ไม่ธรรมดานี่หางตรง ขอดออกมาจังหน่อยหนึ่งนี่เรียกทรัพย์ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินแม่มั่ง
อืม
ฮัลโหลอ้าวนึกว่าไม่ <laughs> นี่เห็นไหมเขาจับหางก็จะกระดิกหน่อยๆแล้วก็เอ็นตัวเห็นไหมเนี่ยพันเนี่ย เอ็นตัวเลยแล้วก็หลับโอ้ยใส่เสื้อด้วยนะ
อืม อ่ะมืออ่ะมืออุ้งเท้าอุ้งเท้าอ่ะ
อุ้งเท้านี่ดำหมดเลยเนี่ย
อุ้งเท้าดำนะ
อุ้งเท้าดำ อืมแล้วลามมานี่เลยลามมากกขาขาหนีบนี่ดำปีเลย
อืม
มาดูมาดู ดำก็ขาหนีบแม่เองเนี่ยมึงอ่ะอีเกิง โอ้โหขาหนีบดำปีแล้วเนี่ยมาดูดิโอ้โหซูมมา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 เรื่อยๆ
กูก็ต้องไปถ่ายอีก
ขาหนีบดำมากอ่ะ <laughs> ไว้ฉันนิ่งต้องเข้าแล้วมั้งกู ขาหนีบดำเลยขาหนีบมาไม่ต้องพูดถึงเลยดำสนิท โปกกระเปี้ยวดำแบบ โหเขาตุนยากินนี่ถ้าจะอายุวัฒนะนะกูเนี่ย อืมมึงจะเล่นก็ใครก็เล่นเกิงเลยนะเกิงน่ารักว่ะ เกิงให้แม่จับได้ขนาดนี้แล้วเหรอแสดงว่าเราซีกันแล้วสิ เรารักกันใช่ไหม รักกันหวานชื่นแต่เหม็นตูตูตังตัง แม่จะจัดของกับลูกจะไปส่งเขาแหละ
จัดอะไรอ่ะ
จัดฟิตได้เจ้เนี่ยโอ้โห มาเลย เอฟ ซี เดือนนี้นะแถมไม่น่านะกระเป๋านะกระเป๋ากระโปงมาให้ดูเจ๊ กระเป๋าจ่าแม่ของน้องโบแล้วก็พี่นุ่น ซื้อไก่สามถุงสองเก้าเก้าขึ้นไปแม่น้องแถมถุงผ้า
หนึ่งใบ